สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเราอยู่กันกับ Genshin Impact นะครับทุกคนครับและ
这几天花的太多，
quest ประจำวัน
身上只剩10 摩拉了。
ที่อยู่ที่เมืองริโตะนะครับทุกคนครับนี่ครับกับพ่อหนุ่มคนนี้นะหน้าละอ่อนชื่อ
不过幸好还有10 摩拉。
Vahid นะครับทุกคนครับ Vahid ชื่อเป็นชาวอินเดียนะทุกคนนะ เป็นชาวตะวันออกกลางอ่ะเราก็มาคุยกับเขาครับ ว่าพ่อหนุ่มต่างประเทศที่มาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับเขาบอกว่าทำธุรกิจที่ยากจังนะทุกคนนะ ปุ๋ยของร้านยังขายไม่ออกครับทุกคนครับ เธอก็อยู่ช่วยแต่ว่าปัญหาคือเราทั้งสองคนต่างก็โปรโมทสินค้าไม่เป็นนะมีแต่นั่งอยู่ในร้านรอให้ลูกค้ามาหานะครับทุกคนครับ แล้วก็เลยไม่มีลูกค้านั่นแหละนะทุกคนนะดังนั้นฉันก็เลยไปปรึกษาสมาคมการค้านะทุกคนนะเขาก็บอกว่าให้ทำการตลาดหน่อยนะครับทุกคนครับก็คือเอาปุ๋ยไปให้ทุกคนทดลองใช้นั่นแหละนะ ฉันก็ไม่ได้เป็นคนคิดค้นปุ๋ยขึ้นมาจะอธิบายยังไงดีล่ะ ต่อให้ถือหนังสือคู่มืออ่านฉันก็ยังต้องวิ่งไปวิ่งมาเพื่อโปรโมทสินค้าอยู่ดีนะ ตอนนี้ไปโปรโมทสินค้าแล้วเดี๋ยวฉันก็ต้องไปเหมือนกันนักเดินทางตัวช่วยแบ่งงานโปรโมทสินค้าไปหน่อยได้ไหมนะครับทุกคนครับ เธอบอกว่าต้องแวะมาอะไรสักอย่างเห็นบอกว่าเดินไปไกลหน่อยสถานที่เธอต้องไปคือหมู่บ้านคอนดะนะครับทุกคนครับ เดนซุเกะอยู่ที่นั่นไปหาคอนดะเดนซุเกะนะทุกคนนะเขาสนใจในปุ๋ยของเรานะท่านั้นไปโปรโมทสินค้าที่นั่นก็เชิญให้เขาทดลองใช้ด้วยนะไม่แน่ว่าอาจจะซื้อปุ๋ยมากขึ้นก็ได้นะครับทุกคนครับ โอเค เสร็จแล้วเขาจะบอกวิธีการใช้ปุ๋ยนะทุกคนนะฉันยังไม่ได้อธิบายกับเธอปุ๋ยที่เอามาครั้งนี้ ยังมีวิธีพิเศษด้วยคำแนะนำนะครับควรจะเป็นนะครับใส่น้ำ ใส่ใบไม้นะครับทุกคนครับแล้วค่อยผสมนะครับแล้วก็โรยมันในทุ่งนานะครับทุกคนครับโอเคเราต้องจำให้ถูกต้องนะครับโอเคช่วยพูดอีกทีได้ไหมนะครับใส่น้ำใส่ใบไม้และผสมนะครับทุกคนครับต่อไปเราก็ไปทดลองครับทุกคนครับ เราก็ว้าไปที่หมู่บ้านคอนดะเลยนะครับทุกคนครับ มาถึงเราก็มาคุยกับคุณตาเดสุเกะนะครับทุกคนครับเจอกันอีกแล้วเลยคราวนี้เรามาอธิบายวิธีใส่ปุ๋ยนะครับ Vahid นะครับส่งมานะทุกคนนะ ดูว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับเราต้องเริ่มจาก ใส่ใบไม้ผสมให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำครับทุกคนครับใส่ใบไม้ <laughs> อันนี้คือเราพยายามจะเลือกให้มันผิดนะทุกคนนะเมื่อกี้มันน่าจะบอกว่าใส่น้ำก่อนแล้วใส่ใบไม้แล้วผสมกันใช่ไหมที่เราบอกให้ใส่ใบไม้ก่อนเลยครับทุกคนครับเอ้ยทำไมมันพิถีพิถันขนาดนั้นเลยเหรอฉันจำได้ละเดี๋ยวเขาก็จะทำครับทุกคนครับ แต่ว่าคุณ Vahid บอกอีกแบบหนึ่งนี่นะหวังว่าคงไม่มีปัญหาหรอกนะครับทุกคนครับทำไมรู้สึกตังหงิดตังหงิดครับมันต้องลางสังหรณ์ไม่ดีแน่นอน <laughs> นี่เราก็บอกแปลกๆไปนะครับทุกคนครับอ่ะนี่ก็เรียบร้อยครับ quest ก็จะจบลงนะครับเดี๋ยวเรารอดูว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับและเพื่อผ่านไปหลายวันนะทุกคนนะผ่านไปหลายวันจำไม่ได้แล้วกี่วันครับนี่ครับก็จะขึ้น quest ว่าบริการหลังการขายนะทุกคนนะสำหรับ คนขายปุ๋ยวอฮิตนะครับทุกคนครับเราก็มาคุยกับเขาครับแย่แล้วทำไมกลายเป็นแบบนี้นะมันเป็นอะไรหยังเหรอนะนักเดินทางฉันกำลังหาเธออยู่พอดีเลยนะจำลูกค้าที่ชื่อคอนดะเดซุเกะได้ไหมเนี่ยที่เขามาถามเรื่องปุ๋ยแล้วฉันให้เธอไปเป็นเซลล์นะเขาพอใจได้ปุ๋ยของร้านเราไหมล่ะไม่เกี่ยวเรื่องนั้นหรอกนะพูดคือคุณคอนดาเขากำลังเคว้งคว้างเลยนะตอนนี้กำลังเคว้งคว้าง เฮ้ยมันแปลไทยว่าเคว้งคว้างเลยกับดิกอะไรกันเนี่ย หลังจากที่เธอไปโปรโมทสินค้าแล้วเขาก็ได้ผสมปุ๋ยตามวิธีที่เราบอกนะแม้ว่าหลังจากนั้นพืชจะเติบโตก็ตามแต่ในขณะเดียวกันมันมีเห็ดผุดออกมาด้วยโดยไม่ทราบสาเหตุละหลังจากที่คุณเดซุเกะบอกฉันเรื่องนี้ก็บอกตามตรงเลยฉันเองก็มึนหัวและมึนตึบเลยนะไม่ว่ายังไงแล้วก็มันต้องเกี่ยวกับปุ๋ยที่เธอไปบอกเขาแน่นอนนะช่วยไปดูหน่อยสินะ ทำไมไม่ให้นักวิจัยไปช่วยล่ะเพราะว่าถ้าเธออยู่ฉันก็ต้องให้เธอจัดการแน่นอนนะแต่ว่าเธอยังไม่กลับมานะไปไหนไม่รู้นะรบกวนเธอไปหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนครับ นี่ทุกคนหลังจากที่เราไปบอกสูตรปุ๋ยผิดๆเขาไปนะทุกคนนะตอนนี้มันก็เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นครับคือมีเห็ดงอกขึ้นมาใต้ต้นไม้ ของคุณปูคอนดะนะครับทุกคนครับ เราก็วาร์ปกลับมานะทุกคนนะแล้วก็รีบมาหาคุณปู่แล้วเข้านะ เป็นพวกนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ แม่ <laughs> ฉันมากำจัดเห็ดให้แล้วนะวอฮิตส่งเธอมาเหรอ งั้นก็รบกวนเธอด้วยนะเห็ดในไร่นาเติบโตเร็วมากจริงๆนะฉันเก็บไม่ทันแล้วล่ะ เห็ดทำไมมันโตเร็วอย่างนี้ครับทุกคนครับนี่ครับเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเก็บเห็ดนะทุกคนนะ เราก็เก็บเห็ดมัสรูมสดๆนะครับเนี่ยเราก็เก็บไปครับได้3อันนะครับ แล้วก็เดินดูให้รอบๆนะทุกคนนะมันน่าจะมีอีกนะครับ ในนาข้าวของเขานะทุกคนนะ นอกนาข้าวนี่อาจจะไม่เกี่ยวนะครับทุกคนครับ เวลาโอ้มีทางนี้อีกเยอะเลยนะครับทุกคนครับนี่ครับจึ๊บจึ๊บ นี่ครับแล้ว quest มันก็จะจบนะทุกคนนะแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่ายังมีเห็ดอยู่อีกเยอะแยะนะครับทุกคนครับอย่าเพิ่งหยุดนะทุกคนนะให้เราเก็บให้หมดครับทุกคนครับ เก็บให้หมดนะครับเนี่ย จึ๊บเนี่ยเห็นไหมทุกคนอย่าให้เหลือครับทุกคนครับ เก็บเห็ดหมดสักทีนะครับทุกคนครับถ้าขึ้นแบบนี้แล้วค่อยสบายใจหน่อยนะทุกคนนะ เห็ดหมดแล้วนะครับทุกคนครับ เอาอย่าให้เหลือนี่พยายามมองดูว่าคงไม่เหลือแล้วนะทุกคนนะน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับแล้วเราก็มาคุยกับหัวหน้าไดซึเกะอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนครับเก็บเห็ดหมดแล้วเหรอนะเห็ดที่เก็บมาทั้งหมดวางอยู่ตรงนี้แล้วนะโอ้โหมีเก็บเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดแต่ดูเหมือนว่าเธอจะเก็บมันหมดจริงๆนะขอบใจสาวน้อยทำไม่ได้เธอช่วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีรับของพวกนี้ไปสิถือเป็นค่าตอบแทนนะแต่ว่าปุ๋ยนี่มันสุดยอดจริงๆทำให้เห็ดโตเร็วนะถ้าพืชโตเร็วอย่างนี้ก็คงจะดีได้รอยฉันว่างก่อนต้องกลับไปซื้อมาใช้อีกแน่ครับทุกคนครับปรากฏว่าอีลุงถูกใจครับทุกคนครับนี่เห็นไหมแล้วเราก็ได้ <laughs> achievement อะไรวะเนี่ยแปลเป็นไทยว่าใส่เห็ดเพิ่มแล้วนะทุกคนนะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นขอโทษด้วยที่สร้างปัญหานะครับทุกคนครับแต่แปลเป็นไทยบอกใส่เห็ดเพิ่มให้แล้วนะทุกคนนะใส่เห็ดลงไปในปุ๋ยให้นะครับทุกคนครับ แล้วเราก็จะผ่าน achievement นะครับทุกคนครับจะผ่าน quest แล้วก็ได้
接下来想去哪里？如果想
achievement มาด้วยนะทุกคนนะ
李月名胜的话，
โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับนะทุกคนนะอย่าลืมเก็บให้หมดทุกอันนะครับทุกคนครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายจ้า
我有一些不错的参考方案。